สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมองหารถทำธุรกิจอาหารเครื่องดื่มหรือขายของตามตลาดนัดไก่แนะนำต้องรถคันนี้เลยค่ะ รถ SUZUKI CARRYFOOD TRUCK เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 cc เกียร์ธรรมดาขับง่ายประหยัดน้ำมันสุดๆ พร้อมตู้ดัดแปลงฟู้ดทรัคเปิดข้างได้พร้อมใช้งานทันที ไม่ว่าจะขายกาแฟขนมหรืออาหารก็สะดวกครบจบในคันเดียวค่ะ ขึ้นทะเบียนถูกต้องเอกสารครบพร้อมโอนสภาพดีเยี่ยมรถมือเดียวดูแลอย่างดีรองรับน้ำหนักบรรทุกได้เยอะแข็งแรง ทนทาน ใครอยากเริ่มต้นธุรกิจรีบเลยนะคะรถพร้อมใช้งานทันทีราคาจับต้องได้ สนใจสอบถามเพิ่มเติมทักไลน์มาได้เลยค่ะ หรือโทร 0861234448 ไก่รอให้คำแนะนำอยู่นะคะ SUZUKI CARRYFOOD TRUCK คันนี้พร้อมลุยทุกธุรกิจค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะไก่ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไก่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ